อดีตนายกซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคนนิยมอยู่จำนวนมากคือดร.ทักษิณชินวัตรนะครับคำว่ายังมีคนนิยมนั้นพิสูจน์จริงพิสูจน์ได้เพราะว่าชนะการเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ตัวเองยังทำพรรคไทยรักไทยอยู่หรือแม้กระทั่งหลังจากมีการรัฐประหาร 2549 นะครับพรรคที่มีความเชื่อมโยงกับดร.ทักษิณนั้น ตั้งแต่ 2544 จนถึง 2562 นะครับเกือบจะ 20 ปีที่ชนะเลือกตั้งทุกครั้งแม้กระทั่งในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด 2562 พรรคเพื่อไทยก็ชนะเลือกตั้งนะครับแต่ไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้เนื่องจากพลเอกประยุทธ์เขียนกติกาให้ตัวเองสามารถตั้งน้องตัวเองตั้งรุ่นพี่ตัวเองตั้งเพื่อนตัวเอง 250 คนมาเลือกตัวเองเป็นนายกดังนั้นคะแนนนิยมของคนต่อดร.ทักษิณถือว่ายังสูงยังสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับบทบาทรีแบรนด์เป็นพี่โทนี่นะครับซึ่งกลายเป็นการเปรียบเทียบว่าระหว่างอดีตนายกซึ่งไม่สามารถจะเป็นนายกต่อไปได้อีกและต้องอยู่ในประเทศนอกประเทศกับนายกคนปัจจุบันซึ่งคนไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปและท่าทางจะอยากยึดเก้าอี้ถาวรนั้นใครคือคนที่ควรจะเป็นผู้นำหรือว่าใครคือสัญลักษณ์ของคนมีวิสัยทัศน์หรือใครคือสัญลักษณ์ของคนที่ขาดวิสัยทัศน์มากกว่ากันนะครับเมื่อวานนี้อดีตนายกดร.ทักษิณชินวัตรพูดในคลับเฮาส์คนฟังหลายหมื่นคนเรื่องของพลเอกประยุทธ์นะครับพูดแบบนี้นะครับไม่ได้โจมตีพลเอกประยุทธ์ในฐานะตัวบุคคลแต่บอกว่าปัญหาของประเทศไทยในเวลานี้คือพลเอกประยุทธ์ได้รับตำแหน่งซึ่งเกินขีดความสามารถของตัวเองดังนั้นไม่ได้โจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นคนเลวหรือคนไม่ฉลาดหรือไร้ความสามารถนะครับแต่บอกว่าตำแหน่งที่รับเนี่ยเกินความสามารถของพลเอกประยุทธ์ทำให้พลเอกประยุทธ์มีปัญหาเรื่องการบริหารการมีประสบการณ์แคบและไม่มีความสามารถในการกระจายงานนะครับเมื่อวานนี้ น่าสนใจนะครับว่ามีคนรุ่นใหม่หลายคนที่เข้ามาร่วมคลับเฮาส์นะครับแล้วก็ถามคำถามกับอดีตนายกทักษิณไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กๆที่เคยร่วมชุมนุม3นิ้วนะครับหรือ เด็กวัยรุ่นนะครับที่ทำเพลงแรปแล้วก็ร้องเพลงว่าอยากให้ดร.ทักษิณกลับประเทศไทยถามคำถามว่าประเทศไทยวันนี้ยังมีอนาคตหรือไม่นะครับดร.ทักษิณบอกว่ามีแน่นอนแต่ว่าผู้ใหญ่นั้นจะต้องปล่อยมือแล้วฟังเสียงเด็กๆให้มากกว่านี้แล้วก็มีการพูดพาดพิงไปว่า รัฐบาลควรจะเลิกพฤติกรรมของการยิงประชาชนปราบปรามประชาชนได้แล้วถ้าเด็กมาประท้วงถ้าคนรุ่นหลังมาประท้วงรัฐบาลต้องฟังต้องเรียกมาคุยกันหารือกันหาทางออกไม่ใช่เอะอะก็ปราบรวมทั้งมีการพูดถึงบทบาทของตำรวจว่าณเวลานี้ตำรวจภาพลักษณ์เสื่อมถอยเป็นส่วนหนึ่งของทหารมากเกินไปทหารใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือจนทำให้ในสุดแล้วนั้นประชาชนจะไม่ร่วมมือกับตำรวจในการปราบปรามโจรผู้ร้ายรวมทั้งมีการพูดถึงการแก้ปัญหาวัคซีนนโยบายโควิดต่างๆของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับคนถามดร.ทักษิณต่อว่าจะกลับมาเมืองไทยหรือไม่ใครจะเป็นแคนดิเดตนายกและจะไล่พลเอกประยุทธ์จากตำแหน่งนายกอย่างไรนะครับดร.ทักษิณบอกว่าขอให้ประชาชนทุกคนไปที่บ้านสสในพื้นที่ตัวเองกดดันให้สสอย่าลงมติรับรองพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจฟังเสียงดร.ทักษิณครับ
คนเราในชีวิตเนี่ยทุกคนมันก็มีผิดพลาดได้ แต่วันนี้สิ่งที่ท่านผิดมากก็คือว่า ท่านเหนียวเกาะเก้าอี้โดยที่ท่านทำงานไม่ได้ นั้นก็วันนี้ ผมคิดว่า มันถึงเวลาที่ ท่านควรจะ เสียสละหาคนที่มันมีฝีมือช่วยบ้านเมืองเถอะ นะครับอันนี้ผมไม่ไว้วางใจท่านแน่นอนวิธีที่จะให้ประยุทธ์ออก เหมือนที่ท่านก็ยืนยันแล้วว่าท่านจะใช้ระบบรัฐสภา ดีที่สุดง่ายที่สุดไม่ต้องไปเอาลูก ไม่ต้องไปโดนแก๊สน้ำตาไม่ต้องโดนกระสุนจริงกระสุนยาง ประชาชนที่ อยากจะเปลี่ยนนายก ทุกเขตเลือกตั้ง ทุกเขตเลือกตั้งเลยนะครับ ไปหาสส บอกสสเลยว่า อย่ายกมือไว้วางใจประยุทธ์นะ ถ้าไว้วางใจประยุทธ์ก็คือคราวหน้ามาลงสสไม่เลือกแน่นอน เพราะว่าทำให้ฉันเดือดร้อน ทำให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำทำให้ลูกหลานตกงาน ทำให้พ่อค้าแม่ขายจะขายของก็ขายไม่ได้ประชาชนทุกเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ นะครับ2 วันนี้รีบเดินทางรวมตัวกันเลยไปบ้านสส ไปบอกกับสสเลยว่า เราไม่เอาแล้ว นายกคนนี้ ขอให้ยกมือไม่ไว้วางใจ ถ้ายังยกมือไว้วางใจคราวหน้าเจอกันไม่เลือกแน่นอน อย่างสสกลัวนะสสเนี่ยเหมือนไก่ชนนะ ถ้าเลือกตั้งชนะเนี่ยเหมือนไก่ชนที่ชนะ ถ้าเลือกตั้งแพ้เหมือนไก่ชนที่แพ้ พอแพ้ปุ๊บนี่เขาขายกิโลละ35 บาท ถ้าชนะมันขายตวง 300,000 ถึงล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักผู้แทนเนี่ยกลัวสอบตกทุกคนบ้านขายบ้านมันบอกเลยนะครับ
คือเมื่อวานนะผมเห็นแคนดิเดตจาก พรรคเพื่อไทยว่ามีแคนดิเดตนายกแล้วอะครับ แต่ยังไม่ประกาศไอ้โทนี่พอจะฮู้ครับพอจะ spoil ได้ครับว่าเป็นใคร แล้วก็แถมคำถามนะครับผม
โอ้
อีกคำถามนะครับว่าในฐานะที่ผมเป็นคนพะเยานะครับผมก็ถูกถามมาบ่อยมากว่าร้อยเอกดรธรรมนัสเนี่ยสามารถเป็นนายกได้ไหม จากประสบการณ์ไอ้โทนี่นะครับผมไอ้โทนี่คิดว่าอย่างไรครับขอบคุณครับผม
ผมเสนอแคนดิเดต2 คน แต่คุณสมบัติมีปัญหาทั้งคู่ คนหนึ่งชื่อทักษิณอายุ72ก็ โดนคดีเยอะไม่รู้จะเป็นนายกได้ยังไง อีกคนหนึ่งชื่อโทนี่อายุ27อายุไม่ถึง35คงเป็นไม่ได้ต้องถามพรรคเพื่อไทยครับ ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทย คงมีการพูดคุยในระดับที่มั่นใจว่าได้คนซึ่ง น่าจะเป็นผู้ที่ ถูกใจประชาชนถึงได้กล้าพูดคำนั้นออกมานะครับผมต้องลองถามที่พรรคเพื่อไทย นะครับ
อืม
ผมไม่ทราบเหมือนกันส่วนคนอื่นนั้นผมไม่วิจารณ์คนพรรคใครพรรคมัน ผมกองเชียร์พรรคเพื่อไทยผมก็เชียร์พรรคเพื่อไทย นะผมกองเชียร์พรรคเพื่อไทยผมไม่เชียร์พรรคอื่นหรอกผมเป็นคนไทยนะ ทิ้งผมไว้เมืองนอกกับทิ้งผมไว้เมืองไทยเนี่ยทิ้งผมไว้เมืองไทยมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะ ใช้ผมได้เยอะอย่างน้อยๆผมไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือเด็กเนี่ย เด็กก็ได้ความรู้เยอะนะ ไม่ต้องอะไรมาก ใช่ไหม
อืม
ก็
ครับ
เอาทิ้งไปผมไปเมืองนอกเนี่ย แน่นอนผมไม่เดือดร้อนหรอก ผมก็ ใช้ชีวิตผมอยู่ไปทำมาหากินไปนะทำมาหากินทำมาหาเลี้ยงตัวเองไปตามภาษาไก่เอ้ยนะก็ว่าไปนะไม่เป็นไร
อือฮึอืม
ก็แต่ถ้าให้ผมอยู่เมืองไทย
ครับ
ผมก็ เป็นประโยชน์นะแล้วแต่ไม่เป็นไรผมได้ทั้งนั้นนี่
อืม
โลกทั้งโลกคือบ้านของผมท่านเองเนี่ย
ครับ
จะต้องมียุทธศาสตร์หรือว่าท่านจะเอายังไงท่านต้องเตรียมตัวเข้าสู่ New Normal แล้ว ถ้าไม่เข้าสู่ New Normal เนี่ย ท่านจะเอาตัวไม่รอดประเทศจะเอาตัวไม่รอดวันนี้สิ่งที่ดีที่สุด ท่านจดไว้เลยนะ หนึ่งเนี่ย people empowerment people empowerment คือหมายความว่า ให้อำนาจประชาชนในการที่จะลิขิตชีวิตเขาเอง ท่ามกลางวิกฤตทางด้านแพนเดมิกเนี่ย อำนาจประชาชนคืออะไร หนึ่งท่านต้องให้วัคซีนเขา ให้เพียงพอ ให้มีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอวัคซีนที่ท่านว่าพอมันไม่พอ ซีโนแวคเนี่ย ผมเช็คกับคนรอบตัวละ ภูมิอยู่ได้ไม่นาน อยู่สั้นกว่าซีโนฟาร์มอีก เมื่อภูมิอยู่ไม่นานนี่คือ ฉีดไปเหมือนศูนย์เปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องรีบเอา mRNA เข้ามาหรือ แอสตราเซเนกาก็ยังดีแต่ แอสตราเซเนกาเนี่ยมันเหมาะสำหรับคน55ขึ้นไปวันนี้เนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านก็ลดการตรวจดื้อๆเลยเพื่อจะให้ตัวเลขมันลง นะจากเดิมตรวจ 54,000 ได้มา 20,000 18,000 19,000 แต่ตอนนี้ท่าน ตรวจแค่ 46,000 นะให้มันลดลงมาเรื่อยๆนะเพื่อให้ยอดผลมันออกมา คือมันไม่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงก็ตามนิสัยเผด็จการมันจะต้องมีการปิดบังข้อมูลอยู่แล้ว แต่ว่า มันเรื่องจริงๆเนี่ยทุกคนเขาตรวจสอบได้รีบแก้ปัญหาทั้งเรื่องของการให้เศรษฐกิจกลับมาสู่สภาพที่ปกติเถอะแต่ว่าสู่ปกติแล้วโดยถ้าท่านไม่ทำอะไรเนี่ยก็พังเหมือนกัน ท่านต้องทำอย่างที่ผมบอกว่าต้อง empower คนได้ละ และที่สำคัญก็คือเวลานี้เนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ย กำลัง เรียกร้องเพราะไม่เห็นอนาคตตัวเอง แต่ท่านก็ปราบ ผมไม่เข้าใจเลยว่า ท่านไปปราบคนก็ตาบอดคนก็ถูกยิงตายไป พวกนี้เขาไปรวมตัวกันเขาไปร้องศาลโลกนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการให้สัตยาบัน ท่านก็มีโอกาสขึ้นศาลโลกได้หลายประเทศที่ผู้นำก็ถูกขึ้นศาลโลกโดยที่ไม่ได้สัตยาบัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า แทนที่จะปราบปรามห้ำหั่นให้เกิดการแบ่งแยกกันเองอย่าไปหมั่นไส้มันมันจะพูดจาไม่ดีเรียกมาคุยเลย เฮ้ยไอ้น้องทำไมวะ เอ็งไม่เข้าใจเรื่องอะไรเฮ้ยเอ็งเข้าใจผิดเถอะเอาที่เอางี้มาคุยกัน อยากเห็นอนาคตอะไรเรามาวางแผนด้วยกันมาต้องพูดคุยกันอย่าใช้อาวุธเลยตำรวจวันนี้ก็แย่ เสียภาพพจน์หมดเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือ ขนาดเอาทหารปนเข้ามาอยู่ตำรวจยิงประชาชนเนี่ย มัน ภาพพจน์ตำรวจ มันพังหมดนะและต่อไปการปราบปรามโจรผู้ร้ายจะลำบากขึ้นความร่วมมือในการที่ประชาชนจะให้ความร่วมมือในการบอกข่าวบอกเบาะแสตำรวจนี่จะไม่มี เพราะฉะนั้นตำรวจก็พังองค์กรตำรวจก็พังหมด นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปปราบปรามกันเนี่ยหันหน้าเข้าหากันเถอะอันนี้แหละที่ผมไม่ไว้วางใจท่านเพราะท่านไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่แน่นอนท่านตีกอล์ฟ ท่านชอบตีกอล์ฟเสาร์อาทิตย์ผมรู้
อยากจะถามคุณทักษิณว่า ในมุมมองของคุณทักษิณแล้วอ่ะประเทศไทยยังมีความหวังให้คนรุ่นใหม่ไหมครับ
แน่นอนครับ คือวันนี้ ประเทศไทยยังมีความหวังแต่ว่า ต้องเปลี่ยน วิธีบริหารใหม่ นะครับ ต้องไม่ใช้วิธีบริหารแบบชนิดที่เอากฎหมายและเอาระเบียบราชการนำ มันไปไม่ได้ ไปไม่รอดจริง แล้วก็ต้องยอมรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็ต้องยอมให้ โอกาสเด็กรุ่นใหม่ เข้าหา เทคโนโลยีแล้วก็เข้าหาแหล่งทุน เขาจะได้มีโอกาสเพราะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้เด็กๆเขา เติบโตให้เด็กๆเขาช่วยกันคิดช่วยกันทำ เรามีหน้าที่ส่งเสริม แต่ถ้าผู้ใหญ่บอกว่า ตามข้าพเจ้ามา เชื่อฟังข้าพเจ้าเถอะแล้วก็นำไปเนี่ยเจ๊งหมดฮะ
มันคงจะดีถ้ารถไฟฟรีมีทั่วประเทศไทยมันคงจะดีถ้าผู้ใหญ่ไม่ไล่เด็กออกจากประเทศไปมันคงจะดีถ้ามีเซ็กแล้วไม่ต้องไปเตะบอลถ้าโจรขึ้นบ้านแค่5 นาทีตำรวจก็มามันคงจะดีถ้าใกล้จะตายแล้วมีเตียงให้นอนเพราะเสียงของประชาชนก็สำคัญไม่แพ้ดารากูอยากจะให้เด็กไทยได้เรียนในสิ่งที่มันได้ใช้จริงและกูก็อยากให้ป้าข้างบ้านมีเงินตัวเดือนเอาไว้กินแล้วก็อยากให้คนที่ออกมาแสดงออกไม่โดนจับเพราะว่าไทยมันแปลว่าอิสระหรือมึงว่าไม่จริง จงกลับมา กลับมาไม่ว่าอยู่แห่งไหนโอ้พิทักษิณจงกลับมา กลับมาเป็นขวัญใจคนไทยโอ้พิทักษิณจงกลับมา กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยได้ไหมโอ้พิทักษิณกลับเถอะยังอยากเจอไม่ว่าเธออยู่ไหน ถ้าการเมืองดี ทักษิณคงไม่ต้องกลับมา โอ้ยโอ้โหพี่ทักษิณจงกลับมา